สวัสดีปีใหม่จ้า
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีสลักพุทธศักราชใหม่
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ
แมน
สองพันยี่สิบสี่เนาะ
สองพันยี่สิบสี่เนาะ
ปีนี้กะ
เคนกับข่าวสาวติ๊กก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับที่อยู่กับบ่าวเคนสาวติ๊ก ปีนี้ก็เป็นปีที่ห้า
ย่าง
ย่างเข้าปีที่ห้าที่เราอยู่ด้วยกันมาเป็นครอบครัวเดียวกัน
ทั้งพี่น้องทั้ง YouTube และ
แฟนเพจเนาะคอยติด
จ้าบ้านแดงบ้านบ้านฟ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้เอิ้นแบบนี้
<laughs> ที่คอยติดตามครอบครัวเล็กๆของบ่าวเคนสาวติ๊กมาตลอดเนาะจนถึงทุกวันนี้ ปีนี้ก็ขอให้
มี
เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะจงมีแต่ความสุขความเจริญเดินทางไปทางไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยคิดสิ่งใด
ไม่เจ็บไม่จนเนาะ
แม่นคิดสิ่งใดฝังสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับในปีนี้ผู้ใดที่กำลังริเริ่มที่ทำอย่างก็ขอให้ทำประสบด้วยความสำเร็จเนาะบ่เจ็บบ่ไข้ผู้ใดที่ร่ำที่รวยอยู่แล้วก็ให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปในปีนี้เนาะ
จ้า
อืม
<laughs>
<laughs>
นี่แหละปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่บ่าวเคนสาวติ๊กถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตมา
แม่น แม่น
หลาย
ใช่ครับ
มีมือนี้ได้กับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนทุกช่องทางเลยเนาะ
แม่น แม่นครับแล้วก็ปีนี้สิมีอะไรเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก็รอลุ้นกันในปีนี้เนาะ
จ้า
อาจจะมีอย่างพัฒนาขึ้นอะไรยังไงหรือเปลี่ยนแปลงตรงไหนเราติดตามเด้อครับเพราะว่ามื้อนี้หากับมื้อแรกเนาะ
อืม <laughs> พี่
ยังอีกสามร้อยหกสิบสี่วัน
พี่น้องกะเคยคอมเมนต์คุยกับเฮาว่าพี่น้องกะเบิ่งเฮาตลอด
อือฮึ แม่น
ดียินดีและก็ดีใจนำที่เฮาเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะ
ครับ
ตั้งแต่มือแรกจนถึงมือนี้ถือว่าเฮาเปลี่ยนแปลงไปเยอะเนาะ
<laughs> แม่นแม่น
แม่นจ้ะว่าเฮาก็อยากให้พี่น้องก็สู้แล้วก็เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
ครับผม
เรื่อยๆนั่นแหละ Happy New Year
Happy New Year สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ไทยทั่วโลกเลยเลยเนาะ
ใช่ทั่วโลกเลยทั่วโลกเลย
ทั่วโลกเลยมื้อนี้เป็นมื้อปีใหม่ของทั่วโลกเลยสากลเพิ่นเอิ้นว่าเนาะ
อ่า สากล
แม่นแต่เวลาอาจสิบ่ทันกันเพิ่นก่อนหรือหลังเฮาไปซั่นน่ะอยู่เมืองนอกเนาะ
<laughs> แม่ นี่อาจจะมาพร้อมกันแต่ก็นั่นแหละพุทธศักราชใหม่แล้ว
นั่นแหละขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
เริ่มต้นใหม่ๆของปีนี้สู้ไปด้วยกันลุยไปด้วยกันคือเก่าครับ
เมื่อคืนนะเฮาก็แฮปปี้เนาะม่วนซื่นโฮเซลต้อนรับปีใหม่จ้ะ
ครับผม
นั่นแหละ ซื้อเป็ดมาต้มพี่น้องจ้า กินต้มเป็ดตุ้มโฮมก่อนปีใหม่มื้อนี้
ตุ้มโฮมพี่น้องมาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้
ตุ้มโฮมคู่มื้อแหละ <laughs> ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าแล้ว กินกันมา เมนูแต่ละมื้อมื้อนี้ บ่าวเคนเอาเป็ดมาต้ม ซื้อเอาเด้อพี่น้องของเฮายังอยู่ครบเด้อ <laughs> ซื้อจากพี่ที่เพิ่นให้เป็ดเฮามาหั่นแหละพี่จุ๋มมันแหละ
<laughs> ยังอยู่ครบอยู่ครบ เป็ดปันพี่ปันน้องกินเป็นแซ่บ
แม่นกินต้มเป็ด ตุ้มโฮมต้มใส่บะกอก มื้อวานนี้กินปลาเผากินยำ เผาดาวเมื่อคืนนี้ เมื่อก่อนหันต้มหัวงัวเหลือจากงานขึ้นบ้านใหม่พอเลยจ้ะ เอา แช่ฟิตไว้ เดี๋ยวให้บ่าวเคนครัวก็เดี๋ยวเอาไปต้มเนาะตอนนี้ป้าตุ๋มเตรียมน้ำรอแล้วจ้ะ ต้มสุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ ต้มใส่บะกอกนะ อืม
อุ้ย
แต่แซ่บ
ดูนี่ตอนดำๆนี่ ตับ
ตอนยังตับ
ตักเลยเด้อจ้าพ่อพี่น้องอู้ยมีฮอดไข่ไปเด้
<laughs> พวงไข่พวงไข่
พวงไข่อีกละ ตักเลยพ่อพี่น้องบ้านๆเด้อจ้า
ไอ้ต้มด้วยเตาฟืน นี่จ้ะ
เปื่อยดี กินอิ่มแล้วกลับบ้านได้จ้ะ
<laughs> สต๊อก เมื่อกี้สติ๊กไปธุระมาสต๊อกประตุ่มกินก่อนแล้ว
กินปะละ เอาในตูด
เอากินทีหลังว้าว
ตูดใหญ่จัง
เราได้ตูดใจ
ต้มแซ่บ ตักเอาแต่ตอนบ่ตักน้ำเลยเด้อจ้ะนี่เพื่อน
ไปหาไปตลาดมาเมื่อกี้ไปซื้อเครื่องไว้มาทำ ก็เอิญว่าอย่างนะขนมเทียนเนาะ
ขนมเทียน
ห่อไว้ไปวัดมื้ออื่น พี่น้องหลายคนก็เริ่มเดินทางกลับบ้านแล้วมื้อนี้
แอน
พี่น้องหลายคนก็ อาจจะยังเลาะทำบุญมื้อในวันที่หนึ่งด้วยจ้ะ อ่ะปิดก่อน ค้างไว้น้ำเตาอยู่แต่ว่าหักเตาบ่มีไฟแล้ว
ความแซ่บแล้วเด้อ
นี่ ความแสบแล้วเด้อ
ความแซ่บแล้ว
นี่เด้ อิ่มแล้วบ่ทางน่ะ
อิ่มแล้ว
เด็ก
อืดหรือยัง
<laughs> อิ่มแล้วเอาอันนี้เจียวแม่นบอกเปิดด้วยอยู่
อิ่มแล้วก็ต่อ ต่อได้ไหม ต่อได้ไหม ไม่
นี่
ไม่ต่อแล้วใช่ไหม
มาพี่น้องบัดนี้มาแซ่บน้ำกันจ้า
สวัสดีจ้า ขอใส่หมวกกินได้จ้าพี่น้อง บังลม
มามาพี่น้องต้มเป็ด คนหน้ากินอีปะละ มาทีหลังกินทีหลัง เจียวบะกอกต้มเป็ดใส่บะกอก
น้ำมันก็เด้อ
อืมนัวฮะเหรอ
อืม
เสือ อืม ออกไปซื้อของมันขึ้นเนี่ยให้เรากลับกันแล้วเนาะ ข้าวสารเต็มท้ายรถเอามือกินผู้ใดกัน
เอาไปขายบ่
เงินเบิดละเด้พะนะมาที่เราปีใหม่เอาเข้าเมือกัน
เอาไปขายกลางทาง
ผู้ใดเดินทางกลับแล้วก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ ทำการทำงาน
ลุยกันต่อ สู่กันทุกปีเจอกันอีกทีปีหน้า
<laughs> ส่ง
ปีใหม่ก็ส่ำปีใหม่แหละก็ยังใช้ชีวิตคือเก่า
ปีไหนก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม ทำไมพ่อ พูดใหญ่
เอาแม่ สูตรแม่ กินก่อนที่สิตักหน่อยเนี่ยต้มเป็ดยังบ่แป้วเลย ยังบ่รสเลย
เปื่อยดีขนาดนี้ นัวคัก ใช้ทั้งบักขามเปียกใช้ทั้งมะกอก
ยังสมบ่พอ
มันต้องส้มๆนัวๆเนี่ย
อืม
อ๋อค่ะมัน กินแล้วก็ย่างเลย ย่างคล่อง
ว่าทำไม
คนย่างบ่คล่องค่ะบัดนี้
อืม
ถามพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดู
ว่า
อำเภอโพนสวรรค์เฮือนไผมีบักพร้าวแก่นะสิไปเอานะจ๊ะ
ยันคำสอบยันหายากอยู่ หามะพร้าวแก่ มะพร้าวห้าวเนาะเพิ่นเอิ้นว่ามะพร้าวห้าว นี่สิมาทำใส่ ขนมเทียน หายากยากอยู่บ้านเฮา คุณฮอดอยู่ใต้ด้วยนะ
แม่ไผมีอยู่ละแวกอำเภอโพนสวรรค์บอกแม่ติ๊กหน่อยเด้อ เดี๋ยวน้องอิ๋วไปรับเอง <laughs> อยากได้มาทำขนม
ของเฮากระปลูกอยู่ยังต้นน้อยอยู่
พอได้
อยู่จะหาปี เมื่อไหร่จะได้กินมะพร้าวเนาะใช้เวลาอยู่ด้วยเนาะ
ห้าปี ใส่ถุงข้าวเสียงเพลง
อืมยังม่วนเนาะวันที่หนึ่งอยู่ โอ้ลมแต่เช้าขนาดเลย ก็เย็นดี บ่มีหนาวมีแต่ เย็น ฮ้อนเลยสวยสายขึ้นมาเลย มันบอกเพื่อนดาพี่น้องกับบัดนี้ มันยังดอกยังเห็นกระดูกเป็ดเกรงใจ
อยากอยู่เห็นแล้วเลย
เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีปีใหม่อีกรอบจ้า